เราพบสงฆ์คลั่งรักหนึ่งอัตรา
เดี๋ยว
ฮะ
ส่งข้างรักเหรอ
สงฆ์ คลั่งรัก
สงฆ์คลั่งรัก
คลั่งสวดมนต์คลั่งนั่งสมาธิ
เอาคลั่งรักครับพี่กิ้งถามคุณผู้ชมแล้วกันถ้าเกิดเราเป็นฆราวาสตามปกติความรักมันจุกในอกมันล้นรักออกมามันต้องมีทางระบายด้วยวิธีการระบายความรักก็คือการประกาศให้โลกโซเชียลรู้แล้วครั้งนี้กลายเป็นว่าไม่ใช่ฆราวาสแต่เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับคุณผู้ชมขึ้น
ค่ะ
status ว่ากำลังคบหาอยู่กับหนุ่มคนหนึ่ง
เหรอ
in relationship ใน
อะไรวะเนี่ย
Facebook มันจะมีไอตัวฟังก์ชันนี้ใช่ไหมฮะ
เออใช่ status
ค่ะ
กำลังคบหาอยู่กับใคร <laughs> อยู่กับหนุ่มคนหนึ่งโลกโซเชียลก็ฮือฮาขยี้ตา3ทีว่าไอ้รูปโปรไฟล์นั่นน่ะนั่นพระสงฆ์ใช่ไหม
ก็เขาเป็นรูปห่มเหลืองแล้วก็ชื่อโปรไฟล์ก็พระด้วย
ชื่อก็พระเลยนะ
ก็เป็นพระหมดเลยแล้วขึ้นว่ากำลังคบกับชื่ออีกคนหนึ่งที่ถูกแท็กน่ะเป็นหนุ่มคนหนึ่งฮะ
อ่ะ โอ้
ตายแล้วคุณผู้ชมมาดามแจนถ้าดูอยู่นะฮะนี่คือรายละเอียดครับเป็น
ตายแล้ว
Facebook ของพระจักรพันธ์เป็นพระลูกวัดในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ขึ้นสถานะ in relationship หรือกำลังคบหากับจุดจุดจุดอีกคนปลายทางเป็นหนุ่มอีกคนหนึ่งฮะขึ้นไว้ว่ากำลังคบหาเนี่ย28 กรกฎาคมที่ผ่านมาประกาศให้รู้ว่ารักมันล้นใจคลั่งรักขนาดไหนต้องบอกให้ชาวโซเชียลรู้ว่าพระกำลังคบหาดูใจอยู่กับใครอยู่นะแล้วขึ้น status ได้ไม่นานนะครับคุณผู้ชมตามประสาคนคบกันมันก็ต้องมีง้อมีงอนกันหน่อย
คือแบบประกาศให้โลกรู้ว่าคนนี้ของเราอะเหรอ
นะเท่านั้นยังไม่พอเหมือนคุยกันแล้วเขาง้อเขางอนกันก็ขึ้น
ค่ะ
status รัวๆนะครับข้อความยกตัวอย่างเช่นคิดถึงอยากคุยด้วยอยากเห็นหน้าแต่ไม่กล้าทักทำได้แต่รอยังไม่จบนะอันนี้ญาติโยมฟังแล้วอาจจะเอามือทาบอกและอุทานว่าคุณพระช่วย
ค่ะ
ก็มันรักมันชอบคิดถึงน้องไปแล้วจะให้พี่ถอนตัวได้ยังไงถึงได้แค่ตัวเลือกพี่ก็ยอมพี่เนี่ยขอบวชสัก10 พรรษาเดี๋ยวพี่จะสึกไปขอ แปลว่าอะไรฮะ
โอ้โห ศึกไปขอเลยเหรอ
ปีหนึ่งมี1 พรรษา
10 พรรษา
ก็แปลว่าจะขอบวชสัก10 ปีแล้วจะสึกไปขอช่วงนั้นชาวเน็ตก็ตั้งคำถามว่าเป็นช่วงเก็บเงินขอแต่งใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บเงินเนี่ยหมายถึงการทำงานเก็บเงิน
ก็บวชพระอยู่จะเอางานที่ไหนมาทำ
เขาหมายถึงจะเอาปัจจัยที่ญาติโยมใส่ซองให้ไปขอผู้ชายเหรอคะ
มันก็คิดได้ไหมล่ะพี่กิ้ง
ก็แปลถูกแล้วไหมล่ะ
ก็ขอบวช10 พรรษาแล้วเดี๋ยวจะสึกไปขอทำไมต้องบวชนานขนาดนั้นก็ถ้าอยากขอกันนักสึกวันนี้เลยไม่มีใครเขาว่า
โอ้ ย ตังไม่มี
อ้าว
เก็บสะสมก็สิคุณ10
ก็
พรรษานะ
เลยต้องขอ10 พรรษามี status ต่อมาบอกว่าคิดถึงเขาในพื้นที่ของเราก็พอโอ้ยแต่ละคำคุณผู้ชมฮะอีกอันนึงบอกรู้แล้วว่าเธอไม่รัก แต่ไม่อยากอกหักเลยทำเป็นไม่รู้
โอ้โห
ถามจริงๆอันนี้ไม่ได้มโนใช่ไหม
โอ้ย
อีกฝ่ายเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงใช่ไหมอ่ะไปสอบถามหน่อยหลวงพี่ท่านก็ตอบนะครับคุณผู้ชมพระจักรพันธ์เนี่ยตรวจสอบดูในโปรไฟล์ในโพสต์เนี่ยก็ยังพบว่าชอบโพสต์รูปเปลือยท่อนบนโชว์หุ่นเมื่อสักครู่เห็นไปแล้วโชว์ซิกแพคแน่นๆแล้วก็เขียนข้อความบอกว่าลงให้คนด่าเล่นๆบางทีก็บ่นนะครับคุณผู้ชมว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรขอคนจริงใจไม่เอาเปรียบกันเก็บความลับของกันได้ก็พอเดี๋ยวนะ
โอ้ย
ประกาศให้โลกรู้ขนาดนี้ยังมีความลับอะไรให้ต้องเก็บกันอีกเหรอชาวเน็ตเข้าไปวิจารณ์หนักเลยนะฮะว่าตั้งสถานะแบบนี้ได้ยังไงแล้วโพสต์ข้อความคลั่งรักต่างๆนานาเฮ้ยถอดออกเหอะผ้าเหลืองน่ะบางคนก็บอกว่าพระจักรพันธ์ชอบสะสมน้ำหอมแบรนด์เนมฮะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวหนึ่งในพระธรรมวินัย คุณใส่น้ำหอมไม่ได้นะแล้วสะสมเนี่ยสะสมไม่ได้ด้วยมีเอาน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยเพียบเลยหลายคนสงสัยว่าเฮ้ย
ค่ะ โอ้ พี่มน Chanel Bleu
<laughs> ไม่ต่ำกว่า
ชาแนลเหรอ
3
Bleu เออ
<laughs> พี่ ต้น
เท่าไหร่อ่ะ
Chanel Dark ผู้ชาย
ขวดเนี้ย
5,000ไหม
เฮ้ย
5,000
เออ 5,000
5,000 เลยเหรอโอ้โห
ใช่
<laughs> เบาๆอ่ะทีมงานเท่าไหร่
5,000
เท่าไหร่
เห็นราคาไม่ชัด
5,500ดิฉันทราบเพราะว่าขวดนี้คุณแม่ซื้อมาให้แฟนใช้
5,500
100 ml
ใช้ขวดใหญ่เลย
โอ้ยเราที่บ้านใช้สารส้มอ่ะ
<laughs>
เขินเลย
5,500 เนี่ยแล้วเขาถ่ายปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยถ้าเป็นในกุฏิเขาแล้วมีน้ำหอมแบรนด์เนมอยู่ข้างหลังเนี่ยสงสัยแล้วเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ
ไม่แล้วเขาไปซื้อจะฉีดตอนไหนก่อน
ก็นั่นน่ะสิออกเดินบิณฑบาตพอลมพัดผ่านมาญาติโยมสดชื่น
อ๋อ fresh
ไม่ใช่แล้ว
เหรอ
เนี่ยก็เลยถามไปว่าเงินส่วนตัวหรือจากปัจจัยแต่ไม่ว่าจะเงินจากไหนท่านเป็นพระท่านใช้น้ำหอมไม่ได้ทุกกรณีครับโอ้โหดูแล้วอ่ะพี่ต้นยังไงต่อ
ใส่สบงและทรง in love ขนาดแท้จริงๆแต่ว่าพระจักรพันธ์ท่านเปิดหน้าเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ท่านก็บอกกับพระไม่เป็นไรดิท่านเปิดหน้าเลยบอกว่าสิ่งที่ขึ้นสถานะก็คือ status แค่คบกันเฉยๆไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไม่ได้นัดพบไม่ได้นัดเจอไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ไปมาหาสู่กันดังนั้นไม่ผิด
ฮะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยว
ดังนั้นไม่ผิดฮะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ที่โซเชียลด่าต่างๆนานาอาตมาไม่ผิด
อ๋อมันเป็น พี่ต้นต้องแยกแบบนี้
แค่คิดแค่คิด
โลกสองใบอันนั้นโลกออนไลน์
ใช่
โลกออนไลน์ทำอะไรก็ได้ไม่ผิด
อันนี้โลกความจริง
โลกความจริง
ไม่เคยเจอไม่เคย
เป็นพระ
ไม่ได้
คุย
รู้จักในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็ทักทายกันคุยกันแบบนี้ในโลกโซเชียลมีเดียแต่โลกของความจริงอาตมายังวิ่งไปใส่ไปรับบาตรอันนั้นเรื่องของปกติแต่ว่างานนี้ก็มั่นใจอีกที
ครับ
ว่าที่ทำไปไม่ผิดฟังพระจักรพันธ์
นะว่ามีแฟนแล้วเป็นรอบที่สอง ก็ขออนุญาตเพื่อนแล้วเพื่อนเขาก็บอกว่าก็ใส่ได้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสในด้านลบที่ลบมากจริงๆครับผมไม่คิดว่ามันจะแบบเรื่องมันจะแบบใหญ่โตขนาดนี้ทั้งที่ว่าเราแค่ตั้งสถานะกันใน Facebook เฉยๆ เราไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันหรือว่าไปหากันเลย ผมว่ามันไม่ได้ผิด ที่ว่า จะร้ายแรงขนาดนั้น เพราะว่า มันผิดจริงนั่นแหละเพราะว่า เรามันต่างสถานะกันใช่ไหมครับคนอื่นเขาอาจจะมองว่าในด้านลบว่ามันไม่ดีมันไม่ควรประมาณนี้ แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่ว่ามันเสียหายเลยผมก็เพิ่งบวชมาได้แค่พรรษาหนึ่งผมยัง ต้องการที่จะเรียนรู้ อะไรแบบหลายๆอย่างอยู่ครับผมและอีกอย่างผมยังไม่มีความคิดที่ว่าอยากจะสึกในตอนนี้
ไม่เคยคิดจะสึก
โอ
แต่ว่าคนอื่นคิดให้ท่านหมดแล้วนะคะ
้
ใครคิดนะฮะ
เดี๋ยวเพิ่งบวช
ชาวเน็ตนะคิดออกให้หมดเลยว่าท่านสึกมามีสามีได้เลย
ควรจะสึกได้เลย
ค่ะ
งงอ่ะงงกับคำตอบอ่ะคือ
ฮะ ท่านตอบว่าไม่ผิดไง
ไม่ผิดหนึ่งคือไม่ผิดเพราะว่ายังไม่ทำอะไรเสียหาย
ใช่ฮะ
สองคือเพิ่งจะบวชได้พรรษาเดียวยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากจะเรียนรู้
ก็ท่านต้องเก็บเงินก่อน
ศึกษา พุทธศาสนา
อ้าวก็ท่านโพสต์ status นี่ว่าจะเก็บเงิน10เอ้ยเดี๋ยวนะ
ขอบวช10 พรรษาเดี๋ยวจะสึกไปขออีกฝ่าย
เห็นไหม
แต่พอให้สัมภาษณ์ท่านบอกว่าท่านจะยังอยู่ในใต้ร่มกาสาวพัสไม่ได้นับจำนวนวัน
ก็
เวลาว่าเมื่อไหร่
ยังไม่คิดจะสึกไงพี่ต้น
ไม่ สึกนะฮะเหตุการณ์นี้ส่วนไอ้อะไรนะชาแนลเหรอ
ฉันเนี่ยเบลอ
อะไรนะ
ชาแนล
เบลอ
<laughs> เบลอ
ขวดละ 5,000
ค่ะ
5,500
เรื่องนี้ก็ไม่ได้ฉีดพร่ำเพรื่อไม่ใช่ออกบินก็ฉีดภาพออกบินก็ฉีดภาพไม่ใช่เลยฉีดเฉพาะเวลาเจอพระสงฆ์พระผู้ใหญ่
ฮะ
กลิ่นใต้วงแขนจะได้ไม่ไปรบกวนท่านเวลาท่านสวดอะ สวดบริกรรมคาถากลิ่นใต้แขนอาตมาจะได้ไม่ไปรบกวนท่าน
เดี๋ยวนะแล้วมันจำเป็นต้องเป็น ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะคะพี่ต้น
สอนท่านทีเอ้ยแนะนำท่านที
ในฐานะไม่ในฐานะที่ดิฉันมีขวดนี้อยู่ที่บ้าน
เป็นยังไงฮะ
มันไม่ได้ไว้ใช้ฉีดจุกุแร้
มันต้องฉีดตัว
มันเอาไว้ฉีดตัวฉีดหลังหู
และจักรแร้นี่คือ
ฉีดข้อพับ
ต้องใช้โรออน
โรออนนะพระคุณเจ้า
หรือ
สารส้มโรออนอะไรแบบนั้น
สารส้มแบบพี่ต้นช่วยได้
สารส้มแบบผมแหละแบบสุภโชคอะ
ไม่ได้ใช้เบลอ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ไม่
มันเลยงงๆว่าสิ่งที่ท่านชี้แจงงงทุกข้อ
ค่ะ
ตั้งแต่ข้อแรกแล้วมันไม่ผิดข้อ2เอาไว้ฉีดเวลาเจอพระชั้นผู้ใหญ่ท่านจะได้ไม่เหม็นกลิ่น
อาจจะได้
โอ้โหเดี๋ยวนะ
โอ้โห
แล้วเอางี้
งานบุญใหญ่ๆไง
แล้วพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยตอนที่แบบพอเดินมาปุ๊บชาแนลเบลอ
ใช่
ตบที่จมูกเข้ามา
โอ้โห
ท่านจะแบบ กลิ่นมาดามหอมชื่นใจคือพระชั้นผู้ใหญ่ก็ต้องเตือนไหม
ไม่แต่ว่าท่านอาจจะคิดว่าญาติกลิ่นญาติโยมคงไม่รู้หรอกเป็นกลิ่นพระอย่างนี้เปล่า
ออกไปว่าเราไปสวดมนต์อ่ะ
ให้พี่บอลเลือกให้โยมบอลเลือกเวลาอาตมาใต้วงแขนเหม็นๆกับหอมๆโยมอยากดมอะไร
ดิฉันเลือกเหม็น เพราะว่าเป็นพระเหม็นดิฉันเข้าใจได้
ใช่ เป็นพระและอันนี้มันเป็นพระธรรมวินัยอ่ะพี่ต้น
เป็นหนึ่งในวินัย
ค่ะ
สงฆ์เรื่องความสัมพันธ์ทางเพศก็เป็นหนึ่งในวินัยสงฆ์แต่เขาก็ชี้แจงว่าวินัยสงฆ์ไม่ได้บัญญัติไว้เรื่องที่คือ status Facebook สมัย 2,500 ปีไม่มีบอก
ในออนไลน์
โอ้โห
เขาแค่คุยกัน
นะฮะ แล้ว
พระพุทธเจ้าร้องไห้เลยนะพูดอย่างเงี้ย
เรื่องของน้ำหอมน้ำปรุง น้ำหอมอันนี้แม้จะบัญญัติไว้แต่อาตมาไม่ได้ฉีดไปเป็นประจำ
อืม
เอาเปลี่ยนเป็นน้ำอบได้ไหมล่ะน้ำอบ
ผิด <laughs> ก็ไม่ได้พี่กิ้ง
อบไว้ศาลเจ้าศาลพระภูมิ
ผิดก็คือผิด
อ๋อ
ยืนยันแค่หนึ่งพรรษาจะอะไรนักหนาโยมกิ้งกับโยมบอลเพิ่งโกรธท่านพระจักรพันธ์ท่านก็ยืนยันแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำผิดเพราะยังไม่ได้มีการล่วงละเมิดใดๆเลยแค่มีความรู้สึกทางใจเท่านั้นเองส่วนรู้สึกทางกลิ่นมันก็แค่ปรุงแต่งเล็กๆน้อยๆไม่ได้ฉีดแบบเป็นประจำบิณฑบาตไม่ใช่แบบนั้นสอดคล้องกันกับท่านเจ้าอาวาสวัดที่พระจักรพันธ์ท่านจำอยู่
ค่ะ ฮะ อะไรนะขออีกที
วัดอะไรนะ วัดสระบัวแดง
โอ้
สอดคล้องกันท่านเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าไม่ผิด เหตุการณ์แบบนี้ไม่ผิดเพราะว่าไม่ผิดคือแปลว่าไม่ต้องหลุดจากผ้าเหลืองไม่ต้องทำการสึกและมันผิดก็คือสังฆาทิเศษไม่ใช่อาบัติปาราชิก
เท่ากับว่าพระก็ทำแบบนี้กันได้ทั้งประเทศไทยเลย
ไม่ผิดไม่ผิดแต่ต้องสำนึกเมื่อไม่ผิดต้องไปทำความสำนึกที่เกิดขึ้นคือไปปรงอาบัติสังฆวาสกรรม10 ทิวาราตรี10
อืม
คืน
ค่ะ
ครับ
ไปรู้สึกผิดอะไปสำนึกผิด10 คืน
แล้วในระหว่างนั้นต้องโพสต์ด้วยไหมคืนแรกคิดถึงจัง
ก็ต้องสั่งสอนไปแล้ว
คืนที่สองคิดถึงอีกแล้ว
ได้สั่งสอนไปแล้วว่าไม่ควรทำแบบนี้อีกต่อไปฟังท่านเจ้าอาวาสพระมหามนมันติโก
เออ
บังเอิญมันเป็นความผิดทางโลกวัชชะซึ่งเขามองเป็นภาพลบลบอย่างยิ่ง ก็เรียกมาตำหนิท่านก็รับปากว่าจะแก้ไข ถ้าท่านรักพระเหลืองท่านต้องแก้ตัวใหม่ไม่งั้นหลวงพ่อก็คงจะต้อง ในประเทศท่านละ พูดถึงขนาดนั้นนะ ท่านก็รับปากก็เรื่องก็เป็นไปด้วยดีด้วยคำพูดนะโยมเนาะ แต่ว่าด้วยการกระทำไม่ ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าด้วยคำพูด มันก็เลยส่งผลให้คณะสงฆ์ทั้งหมดก็พลอยถูกตำหนิไปด้วยบางที บางโพสต์นี่คอมเมนต์ถึงหลวงพ่อด้วยว่าหางยังไงหัวก็อย่างนั้นด้วยทั้งที่อาตมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตัวอาตมานะ ก็โยมก็ช่วยแก้ข่าวโดยหลวงพ่อไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ถึงยังไงก็เป็นลูกน้องหลวงพ่อหลวงพ่อก็ต้องดูแลอยู่ดี
เกือบพระผู้ปกครองบอกไม่ผิดเรา
โอ้ท่านก็
อ๋อ
ก็ต้องฟั
มีเมตตา
งท่าน
ไม่ผิดก็คือไม่ผิด
เออ
ไม่ผิดก็ไม่ผิดนะฮะก็เคยไปทำอยู่สังฆวาสกรรม10 ทิวาราตรีเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นหนูขอโทษค่ะ พวกเราขอโทษค่ะ
พูดไปเต็มๆแล้วขอคืน
เออ
นะฮะอ้าวนิมนต์ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับบางท่านบอกพระ AI กูว่าใช่
ของจริง
คนละข่าวกันนะครับ
ของจริงของ
เออ
ไอ้พระ AI ที่ดีดกีตาร์แล้วไปร้องคาราโอเกะนั้นของเมื่อวานอันนี้ของจริงบาง
จริง เออ
ค่ะ
คนอย่าโกรธ
ต้องใช้คำนี้พี่ต้นของแท้
ครับ
ของแท้นะครับ
เออ
อุบาท
โอ้ย
แต่ขออย่างหนึ่งได้ไหมก่อนจะเข้าไปทำอะไรนะ
ฮะ
ปริวาสธรรม
ปริวาสกรรม
เออ
ไปสำนึกผิด
สำนึกผิด10ทิวาราตรี
ไป ปลดสถานะใน Facebook ออกก่อนเออเพราะถ้าท่านไม่ทำเนี่ยมันจะค้างอยู่แบบนั้นไป
อ๋อ
รายงานล่าสุดคือปลดแล้ว
ตลอด อ๋อ
ปรับเปลี่ยนสถานะไม่มีสถานะ
เป็นสถานะโสด
ไม่มีใช่
เออ
เหรอ
จริงๆโสดก็ไม่ได้
ไม่มีสถานะ
เออมันต้องไม่มีสถานะ
อย่าร้างอะไปอย่าร้าง
แต่ชาวเน็ตไม่ไหวแล้วฮะชาวเน็ตใช้คำนี้คืออย่าโกรธกันนะหลวงพี่
เลิกรา ค่ะ
อืม
อุบาทจะมีใช้คำว่า
เออ
เสี้ยนอะแต่เป็นตัว
รักวุ่นวายของนายหัวโล้น
โอ้โห
มันเจ็บปวดจริง
เอาเข้าจริงนะพฤติกรรมของหลวงพี่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะไม่มีใครว่าเลย
ฮะ
ถ้าท่านไม่ได้ห่มเหลือง
จริง
จะขึ้น status แบบเอ้ยคบหาอยู่กับใครจะง้อจะงอนใครจะไปเก็บตังค์กี่สิบปีไม่มีใครว่า
ใช่ครับ
แต่พอห่มเหลืองเสร็จปุ๊บเนี่ยคนมันคิดได้ต่างๆนานาอย่างแรกคือไม่เหมาะสมอย่างที่สอง10 ปีเวลาที่ขอบวชน่ะคือจะเก็บตังค์ไปขอแต่งเขาจริงๆเหรอ้
โอ
หรือว่าแค่คิดแต่คิดแล้วพูดแบบนี้เราก็รู้สึกไม่ดีแล้ว
ดูคอมเมนต์ เออ
บางท่านบอกเฮ้ยเราดูนี่พระท่านอยู่คอนแวนต์ปะวะ
เฮ้ย
หรือท่านอยู่ใต้ร่มกาสาวพัส
ค่ะ
ว่าท่านจัดเต็มเหลือเกินจริงๆ
โอ้
ใส่สบงและส่ง in love ฮะ
ถ้า
ครับ
เหตุการณ์นี้
อย่างนี้ เราเอาคำสัมภาษณ์พระพยอมเมื่อวานก็มาใช้กับเหตุการณ์นี้ได้นะ
ผมลืมไปแล้ว
ยังไง
อย่าทำให้ประชาชนเสื่อมในศรัทธา อย่าทำให้มันแบบว่าสิ่งที่มันอยู่ในหัวใจประชาชนอย่าหักหานน้ำใจกันนักเลย
ผมว่าพระพยอมพูดจนท่านน้ำลายแห้งอ่ะ
ท่านพูดมา
ก็ไม่หมด แต่ขอบพระคุณพระคุณเจ้านะฮะท่านก็ต้องคอยแนะนำอย่างนี้ตลอดไปนั่นแหละ
<laughs> โอ้ยไม่รู้กี่สิบปี